สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Viangping Channel ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง บันทึกลับภิกษุนิรนาม ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยจิต เรื่องราวของภิกษุนิรนามจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญมารับชม รับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Viangping Channel กันด้วยนะคะ เรื่องเล่าขานนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทางทีมงาน Viangping Channel เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่เรื่องราวที่เกิดในพุทธศาสนา ไม่ได้มีเจตนาในการสร้างความแตกแยก หรือความขุ่นข้องหมองใจ และขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และหากท่านใดมีเรื่องแนะนำหรือมีเรื่องใดที่อยากฟัง แจ้งมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ เรามองเห็นว่า ปัจจุบันมนุษย์กำลังใช้นามธรรม ประดิษฐ์คิดค้นสิ่งที่เป็นรูปธรรมขึ้นมา รูปธรรมที่คนคิดขึ้นมานั้น มีทั้งสิ่งที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่ทำลายโลกให้พินาศ ระหว่างสองสิ่งนี้ สิ่งที่เป็นประโยชน์ย่อมมีพลังอำนาจน้อยกว่าสิ่งที่ทำลายมากมายยิ่งนัก ซึ่งเรามองเห็นได้ชัดว่า ประโยชน์จะมีสักเท่าใดเมื่อถูกทำลายเสียแล้ว ประโยชน์ก็จะหมดไป มนุษย์ก็จะไม่ได้อะไรเลย แม้แต่ชีวิตของตนเองก็ต้องหมดไป โลกจะเหลือแต่น้ำกับฟ้าอย่างเดิม แสดงว่าในปัจจุบันนี้มนุษย์กำลังใช้นามธรรม อย่างผิดทางเราสร้างสิ่งที่สมมุติขึ้น จนเกินความต้องการของชีวิต และบัดนี้เราไม่รู้ว่าชีวิตมนุษย์เราต้องการอะไรกันแน่ มันไม่มีที่สิ้นสุด มันไม่มีจุดหมายปลายทาง สิ่งที่เป็นนามธรรม แม้จะไม่มีรูปร่างตัวตนให้มองเห็นได้ แต่มันก็มีความสำคัญยิ่งใหญ่เหนือกว่ารูปธรรมเป็นอันมาก รูปธรรมไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของ เครื่องประดิษฐ์คิดค้นทางวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่สังขารร่างกายของคนและสัตว์ ล้วนเกิดขึ้นมีขึ้นโดยนามธรรมเป็นผู้บันดาลผู้อยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น ถ้านามธรรมไม่บันดาลปรุงแต่งขึ้นมา มันก็จะไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นรูปร่างที่เรียกว่ารูปธรรมเลย พระพุทธเจ้าบรมศาสดาเอกในโลกจึงทรงตรัสว่า ทุกอย่างสำเร็จด้วยจิต จิตก็คือนามธรรมอันซ่อนเร้นแอบแฝงอย่างลับๆอยู่กับร่างกายของคนและสัตว์ ผู้มีปัญญารู้ความจริง จิตหรือนามธรรมมีความสำคัญยิ่งใหญ่ ย่อมจะปรับปรุงจิตของตน บำรุงรักษาจิตของตน ทำความสะอาดบริสุทธิ์ให้แก่จิตของตน ยิ่งกว่าสังขารทั้งหลาย และถือว่าการงานของจิตเป็นสิ่งควรทำอย่างยิ่ง แต่ผู้ที่โง่งมงายไม่รู้ความสำคัญของจิต จะพากันปรนเปรอบำรุงรักษาสังขารร่างกายตามใจกิเลส มีความโลภ โกรธ หลงอย่างไม่ว่างเว้น และเต็มกำลังความสามารถ และดูเหมือนว่ามันเป็นธรรมชาติที่จะต้องดำเนินไปเช่นนั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หมุนเวียนอยู่ไม่มีวันจบสิ้น จนกลายเป็นความยึดมั่นถือมั่นตัวเรา ยากที่จะแก้ไขปรับปรุงได้ มนุษย์เกิดมาเป็นวัวตามฝูง สุดแต่หัวหน้าฝูง คือความโลภ ความโกรธ ความหลงจะนำไป เส้นทางของชีวิต ไม่ว่ามนุษย์หรือสรรพสัตว์ เป็นระยะทางอันไกล เลยขอบฟ้าที่เห็นอยู่ลิบๆโน่น มันข้ามภพข้ามชาติ หมุนเวียนเกิดดับ อย่างไม่มีวันสิ้นสุด อะไรเล่าคือความหมายของคำว่ายุติ อะไรเล่าคือความหมายของคำว่าหลุดพ้นไปจากการเกิดการดับ ถ้าเราสามารถจะหยั่งรู้ไปถึงกาลในอดีตได้ ก็คงจะเหน็ดเหนื่อย เบื่อหน่าย อ่อนระหวยโรยแรงไปกับการเกิดดับที่ซ้ำซากอยู่เช่นนั้น ชีวิตในอดีตชาติ หลายภพหลายชาติ กระทั่งถึงชีวิตปัจจุบัน เราผ่านความทุกข์มากมายเหลือเกิน ถ้าจะนำความทุกข์ที่เราได้รับมากองไว้ตรงหน้า ก็จะเห็นว่าทุกข์นั้นใหญ่เท่าภูเขา ทุกข์เกิดจากความโลภ ทุกข์เกิดจากความโกรธ ทุกข์เกิดจากความหลง เป็นกิเลสที่มีประจำ เรามักปล่อยให้มันผ่านไป ผ่านไปเหมือนความทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มีทุกข์ใหม่เข้ามาแทนที่ ไม่มีวันสิ้นไป บางทีเราก็ไปไขว่คว้าแสวงหาความทุกข์มาใส่ตน เหยียบย่ำกองทุกข์ให้จมไปกับกาลเวลา บางทีเราก็ต้องเข้าไปเผชิญหน้า แม้จะรู้ว่าจะพบกับความตาย แต่บางครั้งก็ทนไม่ไหว เพราะอารมณ์กิเลสมันเร่งรัดให้ขมำหน้า ไปเจอกับความเศร้าโศกที่เกิดจากความพลัดพราก ด้วยเหตุนี้กระมัง จึงมีผู้คนมากมายทำลายชีวิตตนเองด้วยวิธีการต่างๆ โดยไม่ยอมหยุดคิดสักนิดว่าทุกข์นั้นเกิดจากสิ่งใด นี่แหละอำนาจของอารมณ์กิเลสมันรุนแรงยิ่งกว่ามรสุมใดๆ ทำอย่างไรเราจะมีโอกาสหยุดคิดสักนิดหนึ่ง ว่าเหตุแห่งทุกข์นั้นเกิดจากอะไร จึงเป็นผลให้เราทุกข์ถึงขนาดนี้ มันเป็นกรรมของสัตว์โลกเราอย่างนั้นหรือ ที่ไม่สามารถจะหยุดคิดถึงเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ได้ เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีมานี้ นามธรรมได้ถูกพัฒนาขึ้นอีกขั้นหนึ่ง โดยพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เกิดขึ้นในโลก พระองค์ได้ทรงค้นพบถึงวิธีที่จะหยุดคิด เพื่อให้ชาวโลกได้รู้เหตุให้เกิดทุกข์ วิธีการของพระองค์ฟังดูง่ายๆ ใครได้รับฟังก็คิดว่าน่าจะทำได้ ให้กายบริสุทธิ์ด้วยการรักษาศีล เพราะการรักษาศีลทำให้ละเว้นความชั่วได้หลายอย่าง เช่นละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ละเว้นจากการลักทรัพย์ ละเว้นจากการพูดเท็จ ละเว้นจากการผิดลูกเมียผู้อื่น ละเว้นจากการดื่มสุรายาเสพติด ซึ่งเราเรียกว่าศีลห้า เมื่อเราละเว้นจากการทำชั่วห้าประการนี้ได้ นอกจากเป็นเบื้องต้นของการละเว้นแล้ว ในขั้นต่อไปที่เรียกว่าศีลแปด ศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ก็ทำให้กายของเราบริสุทธิ์ สติก็คือการระลึกได้ สัมปชัญญะก็คือการรู้ตัว คนเราเมื่อระลึกได้ รู้ตัวได้เท่าทันกิเลสอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น เข้ามาออกไปในจิตของเราอยู่ทุกเวลาและโอกาสจนแทบตั้งตัวไม่ติด มันก็จะถอยห่างออกไป เพราะอารมณ์กิเลสทั้งหลายนั้นมันมีความกลัวอยู่อย่างหนึ่ง คือกลัวการรู้ทัน เหมือนขโมยที่คิดจะเข้าไปขโมยของในบ้าน ถ้ามันรู้ว่าเจ้าของบ้านยังตื่นอยู่ ถือปืนคอยจ้องจะยิงมัน มันก็ยังไม่ยอมเข้าไป เมื่อไม่มีขโมยเข้ามา จิตก็ว่าง มีเวลาหยุดคิดว่า เจ้าความทุกข์มันเกิดจากอะไร พอรู้สาเหตุที่มันเกิดทุกข์ เราก็จะมองว่า ทางแก้ทุกข์นั้นยังมีอยู่ ถ้าเรารู้เหตุก็ย่อมจะรู้ทางแก้ เช่น ตัดเหตุนั้นเสีย ผลที่ทำให้เกิดทุกข์ก็จะไม่เกิด หรือถ้าทุกข์นั้นเกิดขึ้นแล้ว เราก็จะมองเห็นว่าควรจะแก้อย่างไร เมื่อพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ คนในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธองค์ยังทรงดำรงพระชนอยู่ ก็พากันทำตาม เพราะคนเหล่านั้นเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย มีใจอ่อนละเอียด รู้จักเหตุ รู้จักผล มีคุณธรรม พระองค์ยังทรงชี้ให้เห็นว่า กรรมเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องสำคัญของมนุษย์และสรรพสัตว์ มนุษย์จะเกิดมาได้ก็เพราะกรรม เรียกว่ากรรมเป็นแดนเกิด กรรมเป็นเครื่องจำแนกให้มนุษย์และสรรพสัตว์แตกต่างกันออกไป เกิดมารูปชั่วก็มี เกิดมารูปงามก็มี เกิดมารูปร่างสมบูรณ์ด้วยอาการ สามสิบสอง ก็มี เกิดมาพิกลพิการก็มี เกิดมาลำบากยากจน อดอยากก็มี เกิดมาร่ำรวยก็มี นี่แหละถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ประจำโลกมนุษย์เรา ท่านเรียกว่าเป็นกฎแห่งกรรม ที่ไม่มีใครจะเปลี่ยนแปลงได้นอกจากมนุษย์เอง กรรมนั้นเป็นเหตุ ถ้ามนุษย์เลือกทำกรรมดีเป็นกุศล ก็จะได้รับผลดีเป็นการตอบสนอง ถ้าทำกรรมชั่วเป็นอกุศล ก็จะได้รับผลชั่วไปด้วย อย่างไรก็ตาม สิ่งที่มนุษย์จะต้องต่อสู้อย่างหนักยิ่งกว่าสงครามก็คือ ความดีและความชั่ว หรือกุศล อกุศล ซึ่งขึ้นอยู่ในจิตใจของตนเอง และส่วนมากก็มักจะพ่ายแพ้แก่อกุศลกรรม ซึ่งเป็นฝ่ายกิเลสมารร้ายครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะความอ่อนแอในจิตใจของตน ด้วยเหตุนี้สรรพสัตว์ทั้งหลายจึงคงเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในสิ่งที่เรียกว่าวัฏสงสารชาติแล้วชาติเล่า โดยไม่มีใครคิดสงสารตัวเองแต่อย่างใด อันนี้เป็นสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ เป็นสัจธรรมที่มีประจำโลกจักรวาล อันไม่มีใครจะเปลี่ยนได้ ไม่ว่ามนุษย์จะพัฒนาโลกให้เจริญก้าวหน้าไปสักเท่าใด ผลกรรมบุญบาปก็เป็นอยู่เช่นนั้น เช่นเดียวกับที่ทรงตรัสถึงความเกิดแก่เจ็บตาย ทรงตรัสถึงไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ซึ่งไม่ว่ามนุษย์สรรพสัตว์ วัตถุที่คิดปรุงแต่งขึ้น จะต้องตั้งอยู่ในสภาพเดียวกันทั้งสิ้น แม้พระธรรมคำสอนที่ตรัสไว้มากมายถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พระองค์ก็ตรัสว่าเป็นเพียงใบไม้แห้งกำมือเดียวเท่านั้น พระธรรมคำสอนที่ยังมิได้ตรัสถึง ยังมีอีกมากเท่ากับใบไม้ในป่า ด้วยเหตุนี้พระอริยะเจ้าก็ดี ท่านผู้ใคร่ถึงความเป็นพระอริยะก็ดี จึงยินดีชื่นชมที่จะเข้าไปค้นหาพระธรรมคำสอนในป่า อันเป็นที่สงัดวิเวก พระพุทธเจ้าเองก็ได้พบธรรมในป่า ทรงเกิดในป่า ตรัสรู้ในป่า นิพพานในป่า พุทธสาวกในครั้งกันโน้นเมื่อบวชเรียนแล้ว พระองค์ก็ทรงชี้แนะให้ไปบำเพ็ญเพียรค้นหาธรรมในป่า ธรรมในป่าที่พระองค์นำมาสอนชาวโลก ก็คือทางที่จะนำสัตว์ให้พ้นจากวัฏสงสาร ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด ไม่ต้องอยู่ในอำนาจของไตรลักษณ์ และทำให้สามารถต่อสู้กับกิเลสตัณหาจนถึงความพ้นทุกข์ได้ ซึ่งโดยสรุปแล้ว อาวุธที่ทรงประทานให้ต่อสู้นั่นก็คือ ศีล สมาธิ และปัญญา ซึ่งมีอานุภาพปราบได้ทั้งไตรจักร และหักหาญเอากิเลสตัณหา ที่สิงอยู่ในจิตวิญญาณของมนุษย์และสรรพสัตว์ มารวมไว้ในกำมือเดียว อย่างในพุทธกาลท่านกล่าวว่า เพียงได้ฟังพระธรรมของพระพุทธเจ้าจบลง ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เป็นอนาคามี สกิทาคามี หรือเป็นพระอรหันต์ไปเลย บางท่านบุญบารมียังไม่เต็มเปี่ยม ก็ยังต้องปฏิบัติต่อไปอีก เร็วบ้าง ช้าบ้าง บางทีก็ต้องปฏิบัติข้ามภพข้ามชาติ อย่างได้โสดาบันแล้วยังไม่สำเร็จพระอรหันต์ในชาตินี้ ก็ต้องไปเกิดอีกอย่างมากก็เพียงเจ็ดชาติ นอกจากนี้ก็ยังมีขั้นตอนของความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง เช่นขั้นต้นจะได้ขั้นคณิกะสมาธิ ขึ้นไปอุปจารสมาธิ จนถึงขั้นอัปปนาสมาธิ หรือได้ญาณที่หนึ่ง คือปฐมฌาน ฌานที่สองคือทุติยฌาน ฌานที่สามคือตติยฌาน ฌานที่สี่คือจตุตถฌาน ผู้ที่ได้รับฌานสี่นี้ยังถือเป็นโลกิยฌานอยู่ ยังไม่ถึงขั้นโสดาบัน ได้แล้วไม่ปฏิบัติสืบเนื่องให้เกิดวสี คือความคล่องแคล่วชำนาญก็อาจเสื่อมได้ เพราะกิเลสตัณหา ความโลภ ความโกรธ ความหลง เพียงสงบลง แต่มันยังไม่ตายเด็ดขาด เมื่อกระทบสิ่งยั่วยุเข้าก็เกิดขึ้นมาอีก ผู้ปรารถนาความหลุดพ้นต้องบำเพ็ญเพียรข้ามโลกิยฌาน ไปให้ถึงโลกุตระฌานอันดับแรก คือโสดาบันให้ได้ แม้กระนั้นกิเลสตัณหา ความโลภ ความโกรธ ความหลงก็ยังมีอยู่ แต่ถือว่าเป็นขั้นไม่ย้อนกลับไปสู่อำนาจของกิเลสตัณหาแล้ว คือจะต้องขึ้นไปถึงธรรมที่สูงขึ้น ไปจนบรรลุถึงอรหันตผล จึงจะพ้นวัฏสงสารไม่เกิดไม่ตายได้เด็ดขาด เพียงขั้นโลกิยฌานก็ทำให้มีฤทธิ์ได้ เช่นตาทิพย์ หูทิพย์ ระลึกชาติได้ แต่เป็นการได้ในวงแคบ เช่น เห็นได้ไม่ไกล ได้ยินไม่ได้ไกล หรือระลึกชาติถอยหลังไปได้เพียง สี่ถึงห้า ชาติ ถ้าไปถึงขั้นโลกุตระแล้ว ก็จะเห็นได้ไกล รู้ได้ไกลยิ่งขึ้น และเห็นชัดเจนถูกต้องมากกว่า